สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูข่าวการเตรียมเปิดใช้งานรันเวย์ที่สามของสนามบินสุวรรณภูมิที่เพิ่งสร้างเสร็จโดยใช้งบประมาณในการก่อสร้างกว่า เก้าพันเจ็ดร้อยสิบสาม ล้านบาทที่จะสามารถรองรับเที่ยวบินเพิ่มขึ้นจากเดิม หกสิบแปด เที่ยวเป็น เก้าสิบสี่ เที่ยวบินจะทำให้ทอทนะครับมีรายได้เพิ่มขึ้นปีละ เก้าพัน ล้านบาทเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลข่าวนี้กันนะครับ นายกีรติกิจมานวัฒน์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือว่าทอทนะครับเปิดเผยว่าทอทจะใช้งานรันเวย์ที่สามสนามบินสุวรรณภูมิในวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ด นี้นะครับซึ่งจะสามารถรองรับเที่ยวบินเพิ่มขึ้นจาก หกสิบแปด เที่ยวบินต่อชั่วโมงเป็น เก้าสิบสี่ เที่ยวบินต่อชั่วโมงซึ่งรันเวย์ที่สามก่อสร้างแล้วเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และผ่านการรับรองจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยและบริษัทวิทยุการบินจำกัดเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือเก็บรายละเอียดความเรียบร้อยของงานระบบไฟสนามบินและทดสอบระบบต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งนี้รันเวย์ที่สามจะอยู่ฝั่งตะวันตกของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิมีความกว้าง หกสิบ เมตรและความยาว สี่พัน เมตรขนานไปกับรันเวย์ที่หนึ่งสามารถรองรับเที่ยวบิน เก้าสิบสี่ เที่ยวบินต่อชั่วโมงหรือ เก้าสิบ ล้านคนต่อปีการเปิดให้บริการรันเวย์ที่สามจะทยอยรองรับเที่ยวบินให้เต็มขีดความสามารถดังนี้โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับคาดว่าจะมีเที่ยวบินเพิ่มขึ้นประมาณ เจ็ดสิบห้า เที่ยวบินต่อชั่วโมงจากปัจจุบันนะครับที่รองรับได้ หกสิบแปด เที่ยวบินต่อชั่วโมงจะมีรายได้เพิ่มขึ้น สี่พันเจ็ดร้อยสิบแปด ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะมีเที่ยวบินเพิ่มประมาณ แปดสิบห้า เที่ยวบินต่อชั่วโมงจะมีรายได้เพิ่มขึ้น แปดพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท และปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับจะมีเที่ยวบินเต็มขีดความสามารถที่ เก้าสิบสี่ เที่ยวบินต่อชั่วโมงและมีรายได้ประมาณ เก้าพันเก้าสิบ ล้านบาทนะครับโดยโครงการดังกล่าวนะครับเริ่มงานก่อสร้างมาตั้งแต่วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมาโดยวงเงินค่าก่อสร้างราว เก้าพันเจ็ดร้อยสิบสาม ล้านบาทปัจจุบันสนามบินสุวรรณภูมิมี สอง รันเวย์รองรับเที่ยวบินได้ หกสิบแปด เที่ยวบินต่อชั่วโมงแต่หากเกิดเหตุฉุกเฉินหรือจำเป็นต้องปิดซ่อมทางวิ่งเส้นใดเส้นหนึ่งจะกระทบกับขีดความสามารถของทางวิ่งดังที่ทอทเคยปิดซ่อมทางวิ่งด้านตะวันออกทางวิ่งเส้นที่สองนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม พศ สองพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า ส่งผลให้ความสามารถในการรองรับเที่ยวบินขึ้นลง ลดลงเหลือเพียง สามสิบสี่ เที่ยวบินต่อชั่วโมง ซึ่งในขณะที่ชั่วโมงคับคั่งจะมีจำนวนเที่ยวบินมากถึง ห้าสิบ เที่ยวบินต่อชั่วโมง ส่งผลให้เที่ยวบินทั้งขาเข้าและขาออกเกิดความล่าช้า ทำให้ต้องบินวนต่อคิว สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง และผู้โดยสารเสียเวลาในการเดินทางมากยิ่งขึ้นนะครับ การเปิดให้บริการรันเวย์ที่ สาม ก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรองรับเที่ยวบินได้เพิ่มขึ้น รวมไปถึงช่วยสนับสนุนการขนถ่ายสินค้าทางอากาศยาน และส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางด้านการบินและการขนส่งในภูมิภาคนะครับ นี่ก็เป็นข่าวการพัฒนาประเทศที่เราหยิบนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับยังจะมีโครงการก่อสร้างอีกหลายๆเฟสในสนามบินสุวรรณภูมิเพื่อที่จะเพิ่มขีดความสามารถของสนามบินให้รองรับผู้โดยสารกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านคนต่อปีนะครับ โดยจะใช้งบประมาณเพิ่มอีกกว่า สองแสนห้าหมื่น ล้านบาท เดี๋ยวเราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบข่าวการพัฒนาประเทศ โครงการดีๆ ข่าวด้านดีๆของประเทศ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ